สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแอนเฟมิลี่นะคะ
บ่ได้ลุงตำบลบ่อแก้วหนูก็ไปเบิดสุบ้าน
ถึงแล้วนะคะ ลุงและทีมงานเดินทาง มาถึงวัดนะแสงอรุณวนารามนะคะ
ย่านตะเขาอัน ย่านตะเขาพี่
ตำบลบ่อแก้วนะคะ
เดี๋ยว
โอ้ รถลุงช่างนะรถใบบุญนำพานางรำบ้านสรศรีมานะคะ FC
อนุเคราะห์นะคะ
นี่เป็นจังไดนิดเป็นจังไดมื้อนี้ได้นั่งรถใบบุญมาเลยนะ
อ๋อดีใจมากเลยค่ะพี่แอน
ค่ะ
สบายเลย
วันนี้มาฟ้อนเนาะงานบุญ
สบายสบายไม่เกี่ยว
บ้านน้องแคนเนาะ
จ้า
จ้าเอ้ยอุ้ยเราก็เว้าเล่ากับเขาเนาะพี่น้อง <laughs> อ่ะนี่นะคะ ตอนนี้เรามาถึงงานแล้วนะคะ นี่
ถึงงานแล้วนะคะ
นะคะ FC นี่ค่ะไป ไป ไปไปพี่น้องไป
แล้วนะคะ
นี่เห็นไหมใส่เสื้อแดงแดง
เออ <laughs> อ่ะนี่ค่ะ เดี๋ยวลุงช่างเพิ่นบอกว่าเดี๋ยวเพิ่นไปหาหมองจอดรถนะคะ ไป ไป เดี๋ยวเราไปดูนะด้านใน นะพี่น้องมีเขาเรียกว่าโรงทานเนาะ นะมีโรงทาน นี่นะ FC วัดแสงอรุณวนารามหมู่12ตำบลบ่อแก้วอำเภอบ้านม่วงจังหวัดสกลนครนะ นี่ค่ะตอนรับนะไป ไปเดี๋ยวเราไปดูด้านใน โอ้โรงทานนะมีโรงทาน ลุงพันธุ์ไม่อดแล้วพี่น้องอ่ะ นี่นะ FC อร่อยไหมคะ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 ลูกโอ้ยยิ้มใหญ่เลยได้อะไรทานเลยโรงทานอะไรเอ่ย อันนี้ก็จะเป็นแบบ ระบายสีเนาะเพิ่นมีระบายสี นะฮะ มาไหว้พระก่อนพี่น้องไหว้พระมื้อนี้ก่อนเด้อพี่น้องมีโชคมีลาภเด้อสาธุสาธุ สาธุค่ะ อ่ะอันนี้นางรำเพิ่นก็จะมาฟ้อนเด้อค่ะอ่ะ มาฟ้อนเนาะ นี่ลูกสาวผู้ใหญ่บ้านนะฮะ เอ้ยน่ารักมากเลยค่ะวันนี้ใส่ชุดธรรมดาแล้วลูกเนาะเอ้าวันนี้ใส่ชุดนางรำมาเลยดิ
สาวแล้วค่ะ
โอ้เพิ่นเสิร์ฟน้ำเพิ่นเสิร์ฟน้ำแล้วพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็จะเป็นโรงทานขนมจีนนะคะ
บ่มีทานหมดนะ
ขนมจีน โรงทานขนมจีนโอ้
ขอบคุณขอบคุณครับพี่น้อง
ป้าไทยบ้านมาเบิ้งแน่
ชาวบ้านหนองลาดนะครับ
ป้าสวัสดีค่ะ
พี่น้องชาวบ้านหนองลาดนะครับเดินทางมาไปแล้วนะครับ
สวัสดีค่ะโอ้โห หม้อบักใหญ่เลย คิดถึงป้าแตนเลย <laughs> คิดถึงป้าแตนเลยเห็นน้ำยาแบบนี้เฮ้ย
เดินทางมาพี่น้อง 1,400 บาท พี่น้องชาวบ้านหนองลาดของเจ้า
โอ้ยอันนี้มาจากคุณ
ขอกราบเชิญพี่น้องเด้อ
มาจากไหนคะ
ของเจ้า
บ้านน้องแค้นนี่แหละจ้า
บ้านหนองแคนเพิ่นเป็นโรงทานบ้านหนองแคนเป็นโรงทานขนมจีนคุณอุบลนะคะนี่คุณอุบล
ครับ ผ้า เด้อครับเด้อ
นี่นะคะอุ้ยหอมมากเลย ลุงพันธุ์เอ้ยลุงขนมจีนลุงพันธุ์ อ่ะ FC เราไปดูโรงทานอื่นต่อนะจ้ะ
พี่น้องน้องล่านะครับบุระ
อ่ะ
สุดท้ายเดินทางพูดด้วยกันนะครับเดินทางมา
โอ้อันนี้จะมีผัดกะเพราเนาะแต่ยังกะเพรายังไม่มา
มาถึงแล้วนะครับเนาะ ชาวบ้านหนองลาของเรา
อ่ะกาแฟอ่ะป้าแถวบ้านกาแฟ
ขอกราบเชิญเลยนะครับเรื่องเกียรติสถานที่เลยนะครับต้นน้ำเลย
อ่ะขอกาแฟสวัสดีค่ะแม่สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะขออนุญาตถ่ายเด้อแม่เด้อ จ้ะโอ้กาแฟก็มีแล้วพี่น้องเด้อจ้ะสวัสดีจ้าสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผม มองไปมองมายังไม่ถึงถ้าเห็นผู้ใหญ่บ้านอยู่เพิ่น
สวัสดีค่ะ อันนี้เป็นโรงทานร้านพรหมสุรีการเกษตรนะคะค่ะเพิ่นแจกอย่างเนาะเดี๋ยวเราไปเบิ้ง
ติดธุระนะครับเนาะ โอ้
ลุงพันธุ์เข้าไปเบิ้งแม่ลุงพันธุ์
นะครับ หาสถานที่จอดรถอยู่ท่านหน้าผู้ใหญ่บ้านนะครับเนาะ
ไปเข้าไปเบิ้งแน่ โอ้เพิ่นแจกปลาแห้ง
ท่านผู้ชมอยู่ทางหน้า
ลุงพันธุ์เพิ่นแจกปลาแห้ง สวัสดีจ้าแม่
ทีมงานผมนะครับเนาะ
โอ้อนุโมทนาบุญกันเด้อโรงทานนะแม่เด้อ
พี่น้องทางหนองลาของเรา
โอ้เพิ่นแจกปลาแห้งแล้วก็มีขนมนะคะจ้ะ
ผู้ที่มีใจ
ฝั่งนี้มีอะไรเนาะลูกชิ้นทอดนี่เด็กๆชอบ
ศรัทธาเจ้าของผู้มีใจศรัทธา ยิ่งใหญ่นะครับเนาะ
อ่ะ
กาไปย่าไก่ให้พี่น้องเด้อ งามงามอยู่ด้านทางศาลา
เด็กๆชอบนะโรงทาน
นะครับส่วน
อันนี้ก็จะเป็นส่วนในพระพิธีที่มี
นั่งตามใจชอบนะครับพี่น้องเนาะว่าจะเป็นด้านตะวันออกด้านตะวันตกมองกับผมก็ได้
เขาเรียกว่า ทอดต้นเทียนนะทอดต้นเทียน
ของน้ำก็อยู่ด้านพุ่นนะครับเด้อตะวันออกนะครับ
นะคะนี่นะคะ FC ตอนนี้ก็เขาเรียกว่าหลายหมู่บ้านมารวมตัวกันที่นี่นะคะเพื่อที่จะมาทอดต้นเทียนเพราะว่าแต่ละที่ก็ไปแต่ละที่ที่เขาเรียกว่ามีงานบุญเนาะนะคะมีงานบุญนะคะนี่ก็จะเป็นพราหมณ์พิธีนะคะค่ะ
เข้ามากัน เอาครับสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้ยเอาหน้า
อ๋อ
ผู้ใหญ่เจ้า
นี่นะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
บ้านป้า ลูกบ้านหนองลาดนะครับเดินทางมาวัดพระถึง
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ อันนี้เราก็เจอกันเมื่อวานนะ
ขอกราบเรียนเชิญเลยท่านในบ้านเลยป้า
จ้าสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ นะคะ FC นะนี่ค่ะ
พี่น้องบ้านเฮานะครับเขานั่งรับประทานอาหารหลังจาก
เดี๋ยวเราพา FC ทุกท่านดูภาพบรรยากาศเนาะ
ถ่ายรูปแล้ว ครับ
เดี๋ยวลุงช่างกำลังไปจอดรถอยู่นะคะลุงช่างกำลังไปจอดรถอยู่
ผู้นำของไทยเฮา นี่คือผู้นำชุมชนนะครับผ
นะ อันู้นี้ก็จะเป็นโรงทานลูกชิ้น
ที่ มองการไกลนะครับเนาะเอาถ่ายรูปไว้นะครับถ่ายรูปไว้
ขนมจีนผัดกะเพราปลาแห้งขนมนะคะต่างๆนะคะ
เพื่อ กับผมที่ได้ ไปรายงานไปทางจังหวัด
มีกาแฟด้วยนะคะค่ะมีกาแฟด้วย
ย่าพอผู้ใหญ่เพิ่นก็สิได้
นะคะวันนี้เราก็มางานบุญอีกวันหนึ่งที่วัดแสงอรุณนะคะจากตำบล
มีผลงานอีกแล้วนะครับเนาะ
บ้านม่วงนะคะค่ะ
เดี๋ยวนี้นะครับพี่น้องบ้านเรากำลังไกลๆนะครับกำลังเดินทางทยอยเข้ามา
อำเภอบ่อแก้วนะคะจังหวัด สกลนครเรานี่แหละนะคะ FC นะคะ
สู่บริเวณวัดบ้านหนองแคนของเฮา
ถาแถวบ้านเราก็จะไม่เห็นภาพแบบนี้นะเพราะว่ามันจะเป็นเขาเรียกว่าทอดเทียนเนาะ
นะครั้บถึงแม้ว่ามันจะน้อยนะครับแต่ว่าก็มากด้วยน้ำใจ นะครับ เข้ามา
นะคะเพราะว่าแถวบ้านเนี่ย
หลายๆคนนะครับ เอาบรรยากาศก็มาหอด
เราไม่ได้มีแบบนี้เนาะ
จัง
จะมีก็มีผ้าป่ากฐินนะคะค่ะนะอันนี้เรามีเขาเรียกว่าทอดต้นเทียนเราก็ได้เห็นประเพณีนะคะก็คือหลายๆหมู่บ้านมารวมตัวกันแล้วก็ทอดนะคะค่ะก็มีแห่มีการ
ผู้ใดล่ะ
สวดมนต์นะคะต่างๆเนาะอันนี้ก็จะเป็นที่นั่งรับประทานอาหารนะคะ
ซอยโคก
อ้าว นี่ค่ะนางรำเรานะนางรำ
เจาะรับประทาน ยายสามเอ้ย
เขามีโรงทานลูกไม่ไปเอาโรงทาน
รับรับของมือ ใน
สาวน้อยไปรับโรงทานแล้วลูกไป
นิยม หรือว่า เป็นบำรุงประท่าน
นะไป กาแฟก็มีเด้อนางรำนะคะจ้ะเติมพลังก่อน
ส่วน คนถึงส่วนมาก ว่างนะครับเนาะ
เติมพลังก่อนนะคึกคักคึกคักคึกคัก
คุณโอ้แม่เยาวรักษ์ได้อย่างน้อยเนาะ
คึกคักมากเลย
โอ้โหสุดยอดสุดยอดท่านผมไม่กันเลย
อันนี้ทำอะไรกันครับทำอะไรกันครับ ทำอะไรกันครับ
ไอศกรีม
ซ่อมอ๋อมันหลุดบ่โอ้มันหลุดนะพี่น้อง
ครับผม
ลุงช่างจอดรถเสร็จหรือยังเนาะนะคะพี่น้อง ลุงพันธุ์ลุงช่างจอดรถตรงไหนเสร็จหรือยัง ไปเบิ้งแม่ไปเบิ้ง
ครับสวัสดีครับโอ้ท่านผู้นำเมา เดินทางมาหอดมาถึงนะครับ
นางรำชุดสีส้มก็มาแล้วนะคะนี่ค่ะ
ครับ
ก็เป็นเขาเรียกว่านางรำมาแต่ละหมู่บ้านนะคะ
หนองพอกใหญ่ไทยสมบูรณ์โพนทองหนองเม็ก เดินทางมาครบชุดเลยนะครับเนาะ
ก็จะมารวมตัวกันนะคะ
นำชาวบ้านโอ้นางงามก็มานำนะครับนางรำก็มีพระพร้อม
นี่ค่ะก็ทยอยมาแล้วนะคะทยอยกันมาแล้ว
โอ้ เบอร์สี่นะท่านอบตเบอร์สี่นะ ครับ กราบเรียนเชิญเลยนะครับเด้อท่านผู้นำเอา
เนี่ยเป็นแต่สะออนขนมจีนนะคะพี่น้องนะคะขนมจีน
ครับท่านผู้ซอยครับ พี่ ดูแลตรงนี้
โอ้กะเพราใส่กล่องมาแล้วนะคะกะเพรา
โต๊ะไหนโต๊ะไหน ดูแลกันนะครับเนาะ
นะกะเพราใส่กล่องมาพร้อมแจกเลยแล้วคะจ้ะ
พี่น้องบ้านเฮาเด้อเดินทางมาเอาท่าน
เนี่ยเห็นขนมจีนแล้วคิดถึงป้าแตนเลยนะ FC เนาะ
ไพฑูรย์นะครับท่านไพฑูรย์โอ้ยเดินทางมาพอถึงเจ้าภาพอีกท่านหนึ่ง
นะคะเพราะว่าป้าชอบทานขนมจีน
นะครับเจ้าภาพอีกท่านหนึ่งไม่ได้นำกล่องเงามานะครับเนาะ นางรำก็มาแล้วปาตัว นางรำสง่านะครับสง่าป้าสิง
ก็มีนางรำหลายหมู่บ้านนะคะที่จะมาฟ้อน
นะครับนางรำก็นำมาพร้อม นะครับขอบคุณครับโอ้
นะแห่นะคะเขาเรียกว่าแห่รอบ
นะครับเนาะ เดินทางมาหอดพอถึงแล้วคณะกองยาว
ต้นเทียนต้นเทียนนะคะ อันนี้ก็ต้นเทียนมาอีกหนึ่งต้นแล้วนะคะ FC
คณะกองยาวของเรา
นี่นะคะ
เดินทางมาหอดพอถึงแล้วภายใต้การนำของ
อันนี้เป็นภาพบรรยากาศด้านนอกนะคะ
ท่านไพฑูรย์หรือว่าลูกพี่พี่ทีมนะครับ
ภาพบรรยากาศด้านนอกนะคะ
ครับผม เอาท่านสารวัตรท่านอบต ส่งมอบซ่องให้นะครับ
โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณ FC ทุกท่านมากค่ะวันเรามา
ครับครับครับเอากราบเรียนเชิญเลยนะครับ
ที่วัดนะคะแสงอรุณวนารามนะคะ
ไปเบิ่งน้ำกันนะครับเจ้าภาพ เดี๋ยวนี้นะครับเนาะ
บ้านม่วงนะคะตำบลบ่อแก้วนะคะค่ะ โอเคก็
พระเพื่อได้ส่งงานเลยท่านผู้ใหญ่บ้านครับ
นำ ภาพกิจกรรมนะคะการทำบุญนะคะพรุ่งนี้เราจะไปมอบกำแพงนะคะ
โรงทานนะครับโรงทานก็จะเป็นแม่
กำแพงวัดนะคะพรุ่งนี้นะคะจ้ะก็ติดตามนะคะรับชมคลิปนะคะ
ลิ้นนะครับคุณป้าลิ้น
โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
เดินทางมาหอดแล้วเอา น้อง เอ้ยเอานี่ไปติดแล้วถ่ายรูปไปเพื่อนพ่อ ติดใจรถเด้อ